รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 ของนางชรินทร์ทิพย์ ศรีใสคำ ตำแหน่งครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสิรินธร สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางชรินทร์ทิพย์ ศรีใสคำ ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ สถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสิรินธร สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ประวัติส่วนตัว นางชรินทร์ทิพย์ ศรีใสคำ เกิดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2524 ปัจจุบันอายุ 43 ปี ภูมิลำเนา อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2563 อายุราชการ 4 ปี 2 วัน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาห้องเรียนสีขาว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสิรินธร ให้เป็นสถานศึกษาสีขาวระดับเงิน ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน จากข้อมูลสถานการณ์ยาเสพติดในจังหวัดอุบลราชธานี มีคดีรายสำคัญ ในห้วงระหว่างเดือนตุลาคม 2566 ถึงมีนาคม 2567 ซึ่งพบการแพร่ระบาดของยาบ้ามากที่สุด และยังมีการใช้ยาไอซ์เพิ่มขึ้นในเขตอำเภอโขงเจียม เขมราฐ กุดข้าวปุ้น สิรินธร นาจะหลวย และนาตาลตามลำดับ จากสภาพบริบทของพื้นที่อำเภอสิรินธร เป็นอำเภอที่มีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน และมีช่องทางธรรมชาติที่ผู้คนสามารถเดินเท้าไปมาระหว่างประเทศเพื่อนบ้านได้ จึงทำให้มีการลักลอบขนส่งสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดน ทำให้เยาวชนในเขตอำเภอสิรินธรมีความเสี่ยงที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทั้งเกิดจากความตั้งใจ เกิดจากการหลงผิด โดยรู้เท่าไม่ถึงการณ์ อีกทั้งยังมีปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่ทำให้เยาวชนมีโอกาสเข้าไปติดยาเสพติดเพิ่มมากขึ้น ดังนั้น การพัฒนาห้องเรียนสีขาว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสิรินธร ให้เป็นสถานศึกษาสีขาวระดับเงิน ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ข้าพเจ้าจึงมีแนวความคิดในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ห้องเรียนสีขาวทั้ง 6 ตำบล เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาเด็กและเยาวชน นักศึกษา จำต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างเพียงพอ ต้องได้รับการถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และการรู้โทษที่ร้ายแรงของยาเสพติดอย่างเหมาะสม ให้รู้จักหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติด และสิ่งสำคัญคือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ขั้นวางแผนการดำเนินการ 1. ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์ยาเสพติดในจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการจัดการศึกษาและการพัฒนานักศึกษาให้ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 2. วางแผนการออกแบบการจัดการเรียนรู้ห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 3. ผู้บริหารและคณะครูร่วมกันกำหนดเป้าหมายการดำเนินการ 4. จัดทำแนวทางให้ความรู้เกี่ยวกับโทษที่ร้ายแรงของยาเสพติด ให้ผู้เรียนรู้จักหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติด และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียน 5. กำหนดโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และการดำเนินการห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขสกรระดับอำเภอสิรินธรทั้ง 6 ตำบล ขั้นจัดการเรียนรู้ 1. จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนห้องเรียนสีขาวตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 2. จัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือโครงการห้องเรียนสีขาว MOU ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆ ภายในเขตอำเภอสิรินธร 3. จัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายในการฟื้นฟูช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอสิรินธร 4. ครูและผู้เรียนร่วมกันจัดทำโครงงานเกี่ยวกับการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ขั้นติดตามและประเมินผล 1. การสอบถามความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้ห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 2. การติดตามสอบถามเยี่ยมบ้านผู้เรียนและให้คำแนะนำเพื่อแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียน ขั้นปรับปรุง 1. เพิ่มมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษาให้มีความชัดเจนและรัดกุม 2. นำผลการเยี่ยมบ้านผู้เรียนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนวิชาชีพ PLC ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 80% ของผู้เรียนได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษที่ร้ายแรงของยาเสพติด รู้จักการหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติด และสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองได้ 2. 80% ของสกรระดับตำบล มีรูปแบบการพัฒนาหรือแนวทางเพิ่มมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้า ให้มีความชัดเจนและรัดกุม ผลลัพธ์ในการพัฒนาตามประเด็นท้าทาย ผู้เรียนได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษที่ร้ายแรงของยาเสพติด ให้ผู้เรียนรู้จักการหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติด และสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองได้ สกรระดับตำบลมีแนวทางการพัฒนามีมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษาให้มีความชัดเจนและรัดกุม จากผลการดำเนินงานตามประเด็นท้าทายส่งผลให้ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ สกร.ระดับตำบลได้รับเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในระดับดีเด่น นางชรินทร์ทิพย์ศรีใสคำได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสิรินธรได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ